โค้ชเตี้ยชี้การเป็นคอมเมนเตเตอร์เอามาใช้ในบอลไทยไม่ได้ ถ้าใช้เละโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนชลบุรี เอฟซี บอกว่าการเป็นคอมเมนเตเตอร์ฟุตบอลต่างประเทศไม่สามารถเอามาใช้กับบอลไทยได้ เพราะความเข้มข้นของลีกต่างกัน ถ้าเอามาใช้ป่านนี้แหลกไปตั้งแต่แรกแล้ว ควันหลงหลังจากที่โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐลาออกจากการเป็นกุนซือชลบุรี เอฟซี และมีกระแสแฟนบอลหลายกลุ่มที่ออกมาโจมตีว่าโค้ชเตี้ยเป็นคอมเมนเตเตอร์ฟุตบอลเยอรมันทาง พี พี ที วี ทำไมไม่ลองเอามาใช้กับชลบุรีบ้าง หรือติดอะไรตรงไหนกัน ก่อนที่เจ้าตัวจะได้เผยผ่านรายการสุขสสิทธิ์ของสสิทธิ์สิงโตทอง ผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟซี โดยเขาได้เผยว่า ถ้าเอามาใช้ป่านนี้แหลกไปตั้งแต่แรกแล้ว คือความเข้มข้นของลีกระดับท็อปหรือระดับโลก เอามาใช้ในไทยลีกไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางเรื่องเปรียบเทียบไม่ได้ โค้ชเตี้ยยังเผยถึงอนาคตของตัวเองอีกว่าขออนุญาตไปเรียน Pro License ก่อน แล้วค่อยกลับมาว่ากันอีกครั้ง ซึ่งช่วงแปดนัดถือเป็นอุบัติเหตุทุกวันนี้ทุกคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น
ทุก
แต่ผมรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่
แต่จะเอาข้อมูลนี้ไปให้ผู้บริหาร
แต่
ทั้งนี้โค้ชเตี้ยได้กล่าวทิ้งท้ายว่า ขอขอบคุณแฟนบอลชลบุรีที่ให้กำลังใจ และขออภัยกับคนที่เห็นต่าง แต่ดีใจที่ครั้งหนึ่งได้คุมชลบุรี เพราะหากสืบสันดานกันจริงๆเองไม่มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้ได้
เพราะ ตน
สำหรับสถิติการคุมทีมของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐชลบุรี
กับ
เอฟซี ก่อนแยกทางตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม มีดังนี้ คุมทีม หนึ่งร้อยสาม นัด ชนะ สามสิบเก้า นัด เสมอ ยี่สิบเอ็ด นัด แพ้ สี่สิบสาม นัด